ขอบคุณท่านนายกที่โทรมาแสดงความยินดีและอวยพรวันเกิด และมีสารแสดงความยินดีถึงดิฉันก่อนหน้านี้ค่ะ ขอบคุณรัฐบาลเวียดนามที่ถวายการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อย่างสมพระเกียรติระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลและประชาชนเวียดนาม เนื่องในโอกาสวันชาติเวียดนามในวันที่ 2 กันยายน 2567
Alo, xin chào bà Thủ tướng.
สวัสดีค่ะ
Tôi rất vui mừng điện đàm với bà Thủ tướng.
หนูยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้โทรศัพท์กับท่าน
Một lần nữa xin nhiệt liệt chúc mừng bà.
นายกในวันนี้นะคะ
Cho tôi chuyển lời thăm chúc sức khỏe của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tô Lâm
ขอเรียนเชิญ
đến nhà vua, Hoàng hậu và Hoàng gia Thái Lan.
คำอวยพร จากท่านเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และท่านสอง
Trong bối cảnh quốc tế khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường như hiện nay,
ในบริบทระหว่างประเทศในระ ดับภูมิภาค
việc hai nước tăng cường hợp tác không chỉ có ý nghĩa quan trọng
ที่ มีความ พัฒนาการที่ซับซ้อนแล้วก็ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้
đối với quan hệ song phương
ผมเห็นว่าความร่วมมือที่เข้มแข็งยิ่ง
mà còn đóng góp quan trọng
ขึ้นระหว่างสองประเทศ
cho đoàn kết, thống nhất trong đa dạng của ASEAN
มีความ สำคัญต่อความสัมพันธ์ทวิภาคีและยังมีส่วนสนับสนุน
cũng như hòa bình,
การสร้างความสามัคคี
ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực
ความเป็นอันหนึ่งอัน เดียวกันของอาเซียน สันติภาพเสถียรภาพความร่วมมือ
và trên thế giới.
ขอบคุณท่านนายกที่โทรมาแสดงความยินดีและอวยพรวันเกิด และมีสารแสดงความยินดีถึงดิฉันก่อนหน้านี้ค่ะ ขอบคุณรัฐบาลเวียดนามที่ถวายการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อย่างสมพระเกียรติระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลและประชาชนเวียดนาม เนื่องในโอกาสวันชาติเวียดนามในวันที่ 2 กันยายน 2567 เวียดนามเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด และเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของประเทศไทย พร้อมร่วมมือกับท่านอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยเวียดนามให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในทุกด้านเพื่อประโยชน์ของประชาชนของทั้งสองประเทศ และภูมิภาคของเราค่ะ
Chúng ta sẽ gặp
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
nhau ở Lào.
ขอบคุณค่ะ